ดีครับสวัสดีคนนะคะอยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคยครับเรากำอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยอยู่ในซีรีส์ Action and Stuff Version หนึ่งจุดห้า นั่นเอง สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ได้ทำการเดินทางแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากการตามหาพื้นที่ที่จะสร้างบ้านใหม่ของน็อตเอง ตอนนี้ก็เปลี่ยนกลายเป็นตามหาอาเลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะก็มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งพิกัดนี้ก็ประมาณ โอ้โห ห้าหมื่น ห้าหมื่นเมตร ไกลมาก ไกลมากๆเลย จากเดิมก็คือประมาณสามหมื่น อันนี้คือเราเดินทางมาเรื่อยๆ สองหมื่นกว่า ตอนนี้ก็ห้าหมื่นห้ากว่านั่นเอง โอเค แล้วก็ เอ่อ นี่กันนะ อ๋อ เสื้อ แล้ว skin ที่เราใส่มาคืออันนี้คือเป็น skin ใหม่ของเรานะ ที่เคย เอ่อ spoil ไปแล้วในชุมชนน่ะ อันนี้คือเป็นโมเดลใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเล่นเป็นเอ่อ skin ถาวรหรือเปล่า เพราะตอนเนี้ย น้องอยากจะเปลี่ยน skin อยู่บ้าง เอาไปว่าช่างเถอะ โอเคก็โอเค เอ่อ เราจะทำอะไรนะ อ๋อ ไปหาอาเลกัน ยังมีภารกิจอยู่ ซึ่งตอนนี้ เราสามารถหาอาเลได้แล้วนั่นเอง ที่ทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าหาได้นะ เห็นเราจะพาไปดู อ๋อ แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าหมาหายไปไหน ในระหว่างที่เราเดินทางมาหมาหายไปไหนคือ ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ จนมาถึงตรงเนี้ย คือหมาหาย คือเราก็เพิ่งจะมารู้ตอนที่เราเดินทางมาครึ่งทางอ่ะ ก่อนที่จะมาถึงหมู่บ้านเนี้ย หมาแล้วหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งตอนนี้ก็ หาไม่เจอให้ย้อนกลับไปก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนนั่นเอง เพราะแล้วก็แบบเดินทางมาเป็นเส้นตรง แล้วก็แบบว่าคดเคี้ยวมั่งมาทางซ้ายทางขวามั่ง แต่ก็เดินทางมาเรื่อยๆ ซึ่งไกลมาก และในระหว่างทางเนี่ย เราเจอไบโอมต่างๆเยอะมากเลยนะ ในระหว่างทาง คือเจอไบโอมเยอะมาก แต่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวสัก น่าจะ อ่า part หน้าละกัน part หน้านะก็จะทำการเดินทางกลับนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า คือเดินทางกลับเนี่ย แล้วก็จะให้พาทุกคนให้ไปเจอบรรยากาศด้วย บรรยากาศที่เนาะเดินทางมานั่นเองว่าเนาะเจออะไรมามั่ง บอกเลยว่าเจอมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว โอเค เราไปดูอาเลกันดีกว่า อาเลก็คือจะอยู่นี่นะ อยู่ที่เอ่อหอคอยของโจรหรือป้อมโจรนั่นเอง แอปเปิลก่อน แล้วก็ใส่ชุดเกราะก่อน มา มาได้เวลา ลุยกัน โจรเต็มเลย โอ้โห เยอะมาก ทุกคนอาจสงสัยว่าอาเรียอยู่ไหนนู่นนู่นเห็นปะ สีฟ้าๆตรงนั้นนะคืออาเร ในระหว่างทางเนี่ยนะบอกไว้ก่อนนะ เออนั้นเลยนะไม่ได้บอกนี่นะ ในระหว่างทางเนี่ยนะเจอหอคอยโจรเนี่ย มาทั้งหมดสี่ครั้งแล้ว แล้วสี่ครั้งนั้นน่ะ มันไม่มีอาเลเลย แล้วก็เดินทางมาได้จนถึงห้าหมื่นเมตร ซึ่งไกลมาก ไกลจากที่บ้านคือบ้านประมาณหก อะไรนะหกพันเมตร นี่ห้าหมื่นกว่าโหไกลมาก มาในเวลารอบสังหาร เห็นไหมทีเดียวตายเลย ธนู enchant ไปแล้ว ทีเดียวตาย รอบสังหารแบบระยะประชิด ว้าวแล้วจะสังหาร อ่ะแล้วก็ อ๋อในน้ำยาไปด้วย น้ำยาเหรอ อัปเกรดคูณสองถ้านักกินเข้าไปจะเป็นยังไงเนี่ย โจจะโหดขึ้นแน่นอนเลย ไม่กินดีกว่า ไม่กินดีกว่า เพราะว่าเพราะอะไรนะกลัวตาย ตายแล้วของหายแล้วโจรมันสามารถเอาของไปใช้ได้ด้วยนะ ถ้านัจจำไม่ผิดนะ เราสังหารกันนี่ ตัว สอง เอาอุปพาส อึ๊บสาม อึ๊บสี่ แล้วก็ตัวที่ห้า อ๋อแล้วก็ธนู enchant เนี่ยถ้าเราชาร์จธนูเต็มนะมันจะทำ damage ทีเดียวคือตายเลย อย่างที่เห็นนะคือโจรโดนทีเดียวอะ่ะ ก็ตาย แต่ยิงยิงเริ่มไม่โดนละ อ๋อแล้วก็ธนูของน็อตนะ enchant เนี่ย ไม่ใช่ดิเอ่อ คันธนูเนี่ย น็อตได้ enchant มาให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงธนูไม่จำกัดอะแต่จะเป็น เวล สอง ใช่ไหมถ้าเราจำไม่ผิดนะจะเวลสองว่ะ ทำไมมีซอมบี้ด้วย ฮะ ทำไมมันมีซอมบี้ skeleton อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปลืมไป ตัวเองยังไม่ได้ save เกือบแล้วไง นี่ถ้าไม่ save คือกลับไปนู่นเลยนะจุดเริ่มต้นเลยนะ จุดเริ่มต้นที่ไหนคือจุดเริ่มต้นตั้งแต่ part แรกๆเลยอะ ตรงนู้นเลย ซึ่งมันก็ไกลจากที่นี่เยอะเลยล่ะ ซึ่งก็ไม่อยากจะกลับไป เออ เปิดมุมมองนี้ได้ไหม โอเค มันจะยิงยากอะเนี่ย มุมมองเนี้ยมองไม่เห็นนะ อ่ะ ก็โดนอยู่ อืม ฝึกไว้ก่อน เออ นอนดีกว่าไหม นอนดีกว่าอย่า monster เยอะ อืม กดนอน <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมท่านอนเป็นอย่างนั้นน่ะ โอเค ตื่นเช้ามาแล้ว อากาศสดใส ซอมบี้โดนแดดเผา เออ จะว่าไปตรงนี้มันเป็น ริมทะเลด้วยนะ บอกตรงตรงนี้ก็เหมาะการสร้างบ้านนะ เราสร้างตรงเนี้ย ตรงน้ำได้เนี่ย แต่ด้วยความที่เราเป็นคนเรื่องมากไง ต้องแบบวิวดีๆ วิวดีๆ ที่จะสร้างบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยยิงไม่โดน เออ เก็บธนูด้วย หมดหรือยังเนี่ย อ๋อยังไม่หมด โอ้โห กระดูก ซอมบี้ถือกระดูกมา หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ จากที่เห็น โอเค ลองไปดูดีกว่า มุมมองนี้อาจจะยากๆหน่อย เพราะเราไม่ค่อยชินกับมุมมองเนี้ย เออ อ๋อ ได้ขวดน้ำยาแบบเงี้ย โอ้เวลห้าเลยเหรอ เอ้ย ห้า ห้าหรือสี่ เวลสี่ เก็บไว้ ไม่ใช่อะไรนะ อย่าเก็บเอาไว้ใช้ กับที่บ้านนะ ที่บ้านนะจำได้มันมี โจรอยู่หรือเปล่านะไม่มั่นใจนะ เอาเอาแล้วธนูหาย เออ เออ ไหนดูของซิ อะไรอ่ะ ขออะไรไม่รู้นะ เก็บมากัน มียาเรเวล มีรีเมชั่นด้วย รีเมชั่นเวลาปาเวล อ๋อแล้วก็สังเกตได้ว่านะ คือตอนนี้นะอยู่ในวันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้วนั่นเอง จากเมื่อคลิปที่แล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆนะ ซึ่งนะก็เดินทางมาไกล หลายวันเลยล่ะ จนมาถึงเนี่ย ห้าหมื่นกว่าเมตรเนี่ย และนี่ก็คืออาเลที่ ที่เออเดี๋ยวก่อนนะ มีสีทอง สังเกตได้ว่ามันมีตัวสีทองด้วย ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างที่ เอ่อ ที่เราให้ทุกคนมาดู ให้ทุกคนได้ดูแล้วล่ะ อืม นี่ก็คืออาเลนะ อาเลคือ เรืองแสงแบบ คือน่ารักมากเลยอะ เนี่ยเอาขวานกัน ขวานนี่นะเอามาจาก Nether จะออกมาไหมเนี่ย ให้แอปเปิลกัน ไม่ใช่เหรอกลัวบินหาย ให้แอปเปิลกัน อ่า ตามมา และนี่ก็คือโฉมหน้าของอาเลนั่นเองทั้งหมดสามตัว มีสีทอง สีฟ้าสองตัว คือน่ารักมากเลยอะว้าน่ารักมากเลยแอนิเมชัน ตกใจ เออ มาเกิดไปแค่ เหมือนรู้นะจะเอาอาเลเนี่ย ปรับไปมองนี้ก่อน เดี๋ยวจะสมจริง โอเค ไป เพราะว่ามันต้องเคลียร์ก่อนนะ เออ เออ โดน โดนไม่โดน ไม่รู้มองไม่เห็น นี่ไง เออ ง้าง เอาโดนด้วย เออ เอาโดนด้วย แม่นอยู่นะ ป่ะ ไปพาอาเลไปดีกว่า มาอาเลไป ให้เวลาออกไปจากที่นี้กัน ตามมาอาเล อ่า มาแล้วอาเลมาแล้ว มันอยากรู้นะ คือ ถ้าน็อตวางแอปเปิลอาเลมันจะเก็บให้หรือเปล่า ถ้าน็อตจำไม่ผิด อ๋อนี่ไง บินเก็บ แล้วก็โยนมาให้น็อต โอเค นี่ก็คืออาเลนั่นเอง อาเลคือ น่ารักอะ คือน่ารักอะมีแอนิเมชันแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าแอนิเมชันก่อนที่ เขาจะอัปเดตแอนิเมชันใหม่ของอาเลมา มันเป็นยังไงนะ อันนี้คือน็อตไม่รู้นะ ว่าเวอร์ชันเก่ามันเป็นยังไงอะ โอเค ไปดีกว่าโจรมาแล้ว ไป เราจะไปที่ ทำไมโจรเขาทำไมโจรอยู่ตรงนี้เต็มเลย มาตามมา มาตามมาอาเลมา แล้วสิ่ง เดี๋ยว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  ลืม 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 ลืมเตียง ลืมเตียงซะงั้น ลืมไม่ได้เลย เตียงสีฟ้าหายากอยู่ ที่จริงแล้วก็สามารถคราฟได้แหละ แต่ขี้เกียจ เอาเตียงก่อน กดเวลเก็บได้ไหมอ๋อเก็บได้ ไปกันอาเลไป เร็วตามมาสามตัว อ่าบินตามมาบินตามมา นั่นแหละดีมากบินบินตามมา ก็จบไปแล้วนะสำหรับภารกิจ ตามหาอาเลซึ่งก็ สำเร็จละ ตามหาอาเลสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือ กลับบ้าน ที่เหลือก็คือกลับบ้านนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ จะกลับดีไหม อ่ะจะกลับดีไหมนะอันนี้คิดอยู่ แต่ถ้ากลับไปมันก็ดีนะก็ได้พาอาเดกลับบ้านแล้วก็ไปสร้างบ้านอีกสักหน่อย มาตามมา เนี่ยมาเล่นกับเอ่อเด็กตรงเนี้ยมา มาบินตามมาบินตามมา ไปเช่าที่พักสัก สักหลังหนึ่งก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราจะ เขายืนชุมนุมอะไรกันเนี่ย อืมยืนคุยกัน ยืนคุยกันไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะยืนคุยกัน อืมเหมือนเขาจะไปชุมมาแล้วสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราจะเช่า ซึ่งเราจะเช่าบ้านสักหลังหนึ่งไม่เอานี้ ปราสาทไงหอคอยไงนี่ไง เอานี้แหละ อันนี้อันนี้เลย อ่าอันนี้เลย เช่าเช่าชั้นสองด้วย เนี่ยพอดีเลยอ่านั่งนอนเซฟก่อน โอเค ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอาเลกันดีกว่ามา อาเล อาเลมานี่ มานี่หน่อย ฮะ อ๋อโอโอเค โอเคนั้นว่านัทรู้แล้วล่ะว่าทำไม อ่าเราชาวบ้านถึงมาชุมนุมอยู่ตรงน้ำพุตรงนี้กัน โอเคเราเข้าใจละ เราเข้าใจจำแจ้แล้วเราเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคอาเลมานี่ มาดิหายไปไหนตัวหนึ่ง เอาตัวหนึ่งติดบั๊กซะงั้น อ่าแอปเปิลไป บินขึ้นมา นั่นแหละบินเข้ามา ปึ๊บ อะไรสีทองแย่งหมดเลย แต่ถ้าทิ้งจากที่สูงอะไรจะเก็บให้ไหมเนี่ย อ่ะทิ้ง อ่าบินมาเก็บให้ด้วย อันนี้ใช้ได้นะมา อะไร มาเลยเรามาเซลฟี่กัน ว้าย โอเคได้เซลฟี่ละ <laughs> ได้เซลฟี่แล้วมาเซลฟี่กันนะก็ประมาณนี้นะสำหรับ อี พี นี้นั่นเองก็เป็น อี พี ที่ อ่าอย่างที่บอกนะหาอะไรเจอแล้วก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ อี พี นี้นะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะ อี พี หน้าก็จะเป็นการเดินทางกลับบ้านของเรานั่นเอง และอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะ น็อตได้ทำการเดินทางมาเรื่อยๆซึ่งเราก็เจอไบโอมหลากหลายเลยซึ่งเราก็จะพาไปดูด้วยว่าเราเจอไบโอมอะไรกันบ้างนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาจากไปพร้อมกับอาเลแล้วกันนะอาเลทั้งสามตัว อืมน่ารักมากเลย อ่ะเก็บแอปเปิลอ่ะ อ่ะเอ้ยเก็บแอปเปิล ไหนลองเก็บแอปเปิลแล้ววิ่งสิ ทิ้ง แล้ววิ่ง วิ่ง วิ่งอาเลตามมาจริงด้วย โยแอปเปิล มาเล่นวิ่งเล่นจับกันไป มาอุ้ยตอนคืนละกลับบ้านอะ แอปเปิลน่ะ โอเคไปเราเราไปนอนดีกว่า ไปแล้ว บ๊ายบาย เอา หึ อะไรอ่ะ เอ้าหวัดดี หวัดดีเอ่อ เป็นลูกใครเนี่ย เป็นลูกใครอ่ะหนูหนูเป็นลูกใครเนี่ย ฮะ หนูเป็นลูกใครเนี่ย โอเคไม่ถามมากก็ได้ หาบล็อกสักหน่อยแล้วกัน จะจะจบปิดคลิปอย่างดีๆแล้วมีเด็กที่ไหนมาก็ไม่รู้ อืมเอาบล็อกมาก่อนอุดไว้ก่อนอย่าซอมบี้เข้าไม่ใช่อะไร โอเค อยู่ที่นี่ปลอดภัยนะ โอเค เอาแอปเปิลไหม อ่ะ แอปเปิล ไม่กินเหรอ อืม ไม่กิน เอาอะไรให้กินดี แตงโมไหม แตงโมจะกินไหมนะ ไม่น่ากิน เออ อ่า เอาเป็นว่า อืม พี่ขอขึ้นไปนอนแล้วกันนะ โอเค อยู่ตรงนี้นอนก็ นอนตามสบายนะ เดี๋ยวตอนเช้าจะเอาบล็อกออกแล้วก็เปิดประตู โอเค โอเค ไปละ พี่ขอนอนละ บ๊ายบาย